สถานที่แห่งนี้ก็คืออุโบสถกลางน้ำ ของวัดคงคารามเมืองโคลัมโบประเทศศรีลังกานะครับ เป็นสถานที่กระทำสังฆกรรมบวชกุลบุตร เรียกตามพระวินัยอีกชื่อหนึ่งว่าอุทกุกเขปสีมา หมายถึงเขตแดนที่กำหนดด้วยการวักน้ำสาดมาถึง ของคนที่มีอายุแล้วก็มีกำลังปานกลาง เป็นเขตชุมนุมที่ทำสังฆกรรมกำหนดลงในแม่น้ำนะครับ ประเทศศรีลังกาสร้างอุโบสถกลางน้ำขึ้นมา แต่จะเห็นว่ามีสะพานเชื่อมจากอีกฝั่งหนึ่งมาถึงอุโบสถกลางน้ำ เจ้าประคุณสมเด็จพระธีรยานมุนีได้มาสำรวจแล้วเห็นว่าผิดพระวินัย ก็จึงมีบัญชาให้ตัดที่เชื่อมสะพานนี้ออก แยกออกมานะครับ เพื่อให้ถูกต้องตามพระวินัยตามพระบรมพุทธานุญาตที่ตรัสไว้ อุโบสถกลางน้ำแห่งนี้ จึงเป็นอุโบสถที่บริสุทธิ์บริบูรณ์ โดยประการทั้งปวง พระสงฆ์ที่อุบัติขึ้น จากอุโบสถหลังนี้ จึงเป็นพระสงฆ์ที่ถูกต้องตามพระวินัยสมบูรณ์ที่สุดทุกประการของสยามวงศ์หนึ่งศรีลังกานะครับ